เริ่มกันที่ข่าวแรกในวันนี้ครับรัฐบาลเดินหน้าเพิ่มขีดความสามารถการบิน-ท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจและเพิ่มขีดความสามารถอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีนโยบายครับในการกระตุ้นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง วางระบบโครงสร้างพื้นฐานปัจจัยการจากสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด -19 นะครับที่คลี่คลายลงทำให้การดำเนินงานด้านปริมาณการจราจรทางอากาศของท่าอากาศยานทั้ง 6 แห่งของท่าอากาศยานไทยเป็นในทิศทางที่ดีขึ้น อุตสาหกรรมการบินและภาคการท่องเที่ยวครับเริ่มฟื้นตัวทั้งในด้านจำนวนเที่ยวบินกำไรสุทธิที่เพิ่มขึ้นโดยท่าอากาศยานไทยทั้ง 6 แห่งได้แก่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิท่าอากาศยานดอนเมืองท่าอากาศยานเชียงใหม่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายท่าอากาศยานภูเก็ตและท่าอากาศยานหาดใหญ่มีจำนวนเที่ยวบินเพิ่มขึ้นร้อยละ 62.22 ครับ
เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนนะคะ โดยมีผู้โดยสารค่ะเพิ่มขึ้นร้อยละ 114.31 นะคะ ประกอบกับที่รัฐบาลค่ะมีนโยบายมาตรการในการฟรีวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีน คาซัคสถาน และก็อินเดียตลอดจนประเทศไต้หวันนะคะ ที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว โดยทอท.ค่ะยังคงเดินหน้าเพิ่มศักยภาพของท่าอากาศยาน และการขนส่งทางอากาศ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเพิ่มขึ้น ให้นักท่องเที่ยวและผู้ใช้บริการได้รับการบริการที่รวดเร็ว และมีการเดินทางที่สะดวกสบาย โดยท่านนายกรัฐมนตรีค่ะได้เป็นประธานในพิธีเปิดให้บริการอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 พร้อมระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติ เชื่อมต่อระหว่างอาคาร SAT1 กับอาคารผู้โดยสารหลักนะคะทำให้สามารถรองรับผู้โดยสารได้เพิ่มขึ้นถึง 60 ล้านคนต่อปี เพื่อรองรับการเจริญเติบโตของภาคการท่องเที่ยวของประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ